I found myself dreaming.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้วในเปิดถุงช็อปสไตล์ AP นั่นเองซึ่งวันนี้ก็นะใครที่ดูตัวอย่างรีวิวไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะเปิดถุงช็อปก็น่าจะพอทราบดีละว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยคืออันนี้ขอบอกว่าแค่กรุบกริบเบาๆ เพราะว่าเนื่องจากก่อนที่จะซื้อแล้วเผอิญว่าเข้าช็อปหนึ่งแล้ว BA ได้กระซิบบอกว่าวันที่ 20 เท่าไหร่อะ 27 28 29 นี้นะคะ กุมภามี Big Surprise สำหรับเซ็นทรัลนะคะ ก็ อุบไว้ก่อนดีกว่าจริงๆ <laughs> อยากบอกนะคะ แต่กลัวแบบว่ากลัวคนไปแย่งสิทธิ์ เพราะว่าอยากรีบไปให้ทัน 8 อะไร 1 1 ใน 800 นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆ AP จะเฉลยแล้วกันว่าเขามี Big Surprise อะไรนะคะสำหรับ ท่านสมาชิก The One Card เนาะก็โอเคมาดูถุงแรกกันเลยดีกว่า เป็นถุงสีแดงก็แน่นอนค่ะ Central นั่นเองนะคะ อันนี้ เป็นการรวบรวมหลายๆแบรนด์ เพราะว่าเราเขาเรียกอะไรอะ ใช้ถุงคือ no bag ก็จะได้คะแนนเพิ่มเป็น 10 คะแนนนะคะของ The One Card อย่างแรกเลยที่แวบเข้าไปจริงๆ AP เห็นทางแบรนด์เขาโพสต์ ลิปสติก 2 สีใหม่ ไปลองสวอชเล่นแล้ว รู้สึกว่าสีเขาจะแบบ มีความแบบ เขาเรียกอะไรความวาว คือความที่แบบเป็นคล้ายๆแบบสะท้อนแสงมากเกินไป มันไม่ใช่แนวก็เลย ตอนแรกนึกว่าจะแบบชมพูหวานๆน่ารักน่ารัก พอไปลองจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ก็เลย ไม่เป็นไร ไม่เล่นดีกว่า สรุปเหลือบไปลองอีกสีหนึ่งคือแบบพระเจ้ามันใช่เลย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น limited เขาเรียกอะไรจัดเป็นเซตอยู่นะคะ ตัวนี้ก็คือแบรนด์ของ Illamasqua นั่นเอง ซึ่งเป็นลิป ของเขาเรียกอะไรสี Smile นะคะ ก็มีมาคู่กันอ่ะให้ดูข้างหลังเป็น blush on สี Smile แล้วก็ลิปสติกสี Smile นะคะ อันนี้ ก็เป็นคอลเลคชันที่เขาจัดเป็นเซตมาเนาะก็หมดแล้วหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ข้างในก็ เนี่ยแหละก็ blush on นะคะ แล้วก็ลิปสติก สี Smile คือสีหวานได้ใจมาก Illamasqua ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็เดี๋ยวสวอชให้ดู แน่นอน คือแบบใช่เลยเพราะว่าลิปสีชมพูประมาณนี้คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ Illamasqua เข้ามาในเมืองไทยแรกๆ AP ก็เคยเล่นไปทีนึงแล้ว แล้วก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้หยิบจับของเขามาเล่นสักเท่าไหร่คือ ละเลยหรือยังไง คือก็มันมีแบรนด์อื่นออกมาเรื่อยๆเนาะมันก็ได้ทดลองอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็อ่ะคือเราเล่นตั้งแต่เขายังไม่ฮิตไม่ดังกันอะจนมาณทุกวันนี้คือแบบ มันมากระแสมาแรงมากนะคะของ Illamasqua นั่นเอง ซึ่งเนี่ยสีเนี้ยเป็นสีที่แบบ ใช่เลยนะ โทนที่ชอบแล้วก็เวลา blend ตบๆเขาก็จะได้pigment สีอีกแบบหนึ่งนะคะเขาจะเหมือนแบบ matte นะ แต่พอดูดีๆ มันไม่ได้ matte ซะทีเดียวมันมีความ เขาเรียกความ shine ความ moist อยู่ในตัวนะคะ ก็ ริมฝีปากไม่ต้องบำรุงเยอะก็ทาได้นะคะ หรือถ้าใครกลัวมัน crack หรือมันอะไร คือยังไงอ่ะมันไม่เป็นอยู่แล้ว เพราะว่า คุณภาพของเขาดีอยู่แล้วนะคะ ก็ต่อไปเป็น blush on สี Smile เหมือนกันก็ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ สี Smile คือน่ารักดีเนาะ นี่เอามาแค่นิดเดียวนะเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะวันไหนอยากปัดแบบเบาๆ ชมพูชมพูก็จัดไปนะคะ ก็สีเขาแน่นเขาไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้วนะ Illamasqua เคลมมาดีแล้วก็คุณภาพเขาดีอย่างที่เขาเคลมมานะคะ ก็ใครที่ชอบอยู่แล้วก็ไปจัดเลยเขาจัดเซตโปรโมชั่นลดอยู่แล้วนะ รู้สึกจะเหลือราคาเต็มอยู่ที่ 2,300 เหลืออยู่ประมาณพันปลายๆตัวเลขที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ ต้องไปเสาะเอาเนาะโอเค ต่อไปจาก Illamasqua เราก็พุ่งตัวไปที่ Too Faced ซึ่ง Too Faced ไอ้พวกช็อกโกแลตที่เป็นรูปหัวใจช็อกโกแลตบาร์อายแชโดว์นะคะ แล้วก็เป็น blush on ยาวๆ ที่เป็น blush on รูปหัวใจ 6 สีที่เขารวมมาในเป็น palette limited อะ เข้าในเมืองไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องไป pre ไม่ต้องไปอะไรแล้ว มีแต่อาจจะราคานะในช็อปอะก็จะนิดนึงนะคะ แพงไป เขาเรียกว่าแพงกว่าหิ้วเข้ามานิดนึงเนาะ ก็ไปได้ตัวนี้มาแทน เพราะว่าเขาออกToo Faced Shadow and Sheer Run นะคะ เป็น Eye Primer ก็คือรุ่นเก่าก็ดีอยู่แล้ว ออกรุ่นใหม่มาเคลมหนักกว่าเดิมค่ะ ก็ 24 hour นะคะ ก็คือ เอาง่ายๆ เขาบอกติดทน 24 ชั่วโมง แต่ มีใครที่เขาแต่งหน้าค้างถึง 24 ชั่วโมงมั้ง มันคงไม่มีเนาะ ก็คงไม่ได้แบบทดสอบไปถึงขนาดนั้นนะคะ หน้าตากล่องของเขาเป็นแบบนี้ แพ็กเกจก็ นะ ดูสวยหรูเพิ่มขึ้น เดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงจะได้ไม่สะท้อนนะคะ ดูสวยหรู เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ มาในแพ็กเกจที่ไม่น่าเบื่อ เพราะอันเก่าแบบ AP ได้อะหลอดเบี้ยวอะก็เลยแบบ นั่นแหละ หมดไปแล้ว น่าจะหมดไปแล้ว ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้อันใหม่มา เดี๋ยวเอาไว้มาลองว่าสิ่งที่เขาเคลมมาเพิ่มอ่ะ มันจะดีมากขึ้นไหมนะคะ อีกหนึ่งอันก็เป็น Too Faced Prime and Poreless Skin Smoothing Face Primer นะคะ ตัวนี้เนาะก็เป็น Primer สำหรับใบหน้านะคะ ก็ปกปิดได้ดีเรียบกริบเลยลองแล้วลองเล่นที่เคาน์เตอร์แล้วนะคะ หน้าตาของเขาเป็นหลอดสีชมพูอย่างนี้ น่ารักนะคะ สะท้อนไหมอ่ะ มุมนี้ดีกว่า เนาะก็เป็นอย่างนี้ใช้ง่ายพกง่าย ก็เบาบางเบาใช้ดี เพราะว่าลอง test แล้วรู้สึกว่าไม่คือมันจะเป็นเหมือนซิลิโคนก็จริง แต่มันไม่ทำให้รู้สึกว่าหน้าเราหนักเกินไป เพราะฉะนั้นจะดี 100% หรือไม่ 2 ตัวนี้ก็มาดูในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมาเมาส์มอยเขาว่าถ้าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ โอเค ต่อไปจาก Too Faced เราก็กระเถิบข้ามฝั่งมาเป็นตรีนั่นเอง ซึ่งตรีมีโปรโมชั่นคือเอาง่ายๆ นั่งเขาเรียกอะไรนั่งอยู่ Too Faced เรามองเห็นไกลๆละ เฮ้ยทำไมตรีปกติเซตที่เขาจัดเป็นเซตอะเขาจะวางอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วแบบหน้าแคชเชียร์ของเขาเองอะมันมีกระจกแบบเหมือนเป็นแป้งพับอะคือเข้าใจว่าตรีมันไม่มีอะไรที่เขาจะจัดเซตแบบนั้นนะ ก็เลยแบบเรารู้แล้วแหละว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย เราเห็นกระจกสะท้อนนะคะ สรุปเดินเข้าไปน้องเขาสะกิดบอกว่ามีโปรโมชั่นแป้งพับแป้งตลับอะค่ะ แป้งฝุ่นนะคะ ซื้อแป้งฝุ่นแล้วก็แถมไซส์เล็กอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูซึ่งเอาจริงๆ AP ได้ลองตัวรุ่นใหม่นะคะ แป้งฝุ่นของตรีตัวรุ่นใหม่ที่เขาเป็นเหมือนอะไร เหมือนจะเป็นแบบไม่มีสีอะรุ่นก่อนจะมีสีถูกไหมคะ ทีนี้ลองแล้วรู้สึกว่ารุ่นก่อนจะ work กว่าสำหรับ AP เนาะมีสีนิดนึงนะคะ สีที่ AP เลือก อันนี้เขาบอกว่าสามารถเลือกสีได้ AP เลือกสี Translucent เบอร์ 02 มาก็จะมีสีนิดนึงนะคะ ก็มาในตลับเช่นเดิมของตรีนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนที่เขาจัดเซตแถมเข้ามา เป็นสูตรที่เขาแถมจะเป็นสูตร Glow นะคะ ก็เป็น 01 หน้าตาเนี่ยตอนที่วางมันวางแบบเนี้ย แล้วกระจกมันสะท้อนเราแต่ไกลเลยนะคะ คือเขาออกแพ็กเกจอย่างนี้มาให้ทุกคนได้สามารถพกพาไปได้ เพราะว่าหมดแล้วก็สามารถเติมได้นะคะ พับก็นิ่มเหมือนเดิมนะ ตรี แล้วก็มีกระจกในตัว ตรงนี้ก็เป็นตะข่ายเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างคอนเซปต์เดิมเลย เพียงแต่ว่าคุณพกพาไปได้ ไซส์อันนี้อยู่ที่ปริมาณ 7 กรัม หมดแล้วคุณก็เอากระปุกใหญ่เติม AP ชอบอย่างนี้นะ เขาออกมาแล้วนะ ใครที่เป็นสาวกตรีก็ไปลองส่องดูนะคะ ทีนี้ ตรีเหรอ เราตั้งใจไปดูแปรงปัดแก้มนะคะ มาแล้วค่ะของตรี ซึ่ง แน่นอน แปรงของเขาดีมาก คือเอาง่ายๆ เทียบกับ Tom Ford ได้เลย เพราะฉะนั้นใครงบน้อยพุ่งไปที่ตรีได้ค่ะ หรือใครมีงบมากก็ไปที่ Tom Ford เลยนะคะ อ่ะ หน้าตาแปรงปัดแก้มของเขาก็จะแบบ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ปกติเราใช้แปรงไฮไลท์ปัดแก้ม แต่ทีนี้เราได้ปัดแก้มมาละ เพราะฉะนั้นเข้าทางฉัน รักเขาขนนิ่มคือซักเท่าไหร่ก็นิ่มมาก แล้วก็ด้ามแปรงเล็กกระทัดรัดพกง่ายอยู่ในไซส์ที่แบบกำลังดีนะคะ ชอบมากเลย ทีนี้ตรีเขามีลดเยอะแยะมากมายลดเยอะมาก ยิ่งเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นอายแชโดว์ลด 50% เหลืออยู่พันนิดๆเองพัน เท่าไหร่เนี่ยพันคือ 50% อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ลดรู้สึกจะ 10% แล้วก็ วันนี้ขอบอกตรงว่า <laughs> on the one card นี่แบบ on top ไปแบบกระจายอะค่ะ คือ ลดไปอีก 12.5% คือได้ blush on มา 2 อันตกอันละ 900 นะคะ ก็ จัดไป ได้สีเบอร์ อันนี้เบอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ต้องดูที่ไหนละเนี่ย อันนี้เบอร์ 08 นะคะ อุ้ย เปิดมาแล้วก็มือไปโดนพอดี หน้าตาของเขาจะออกเป็น โทนแบบส้มอิฐนิดนึงนะคะ โอ้ย อีกหนึ่งสี น่าจะเป็นเบอร์ 05 อ่ะ จริงๆด้วยก็ออกโทนม่วงๆนะคะ สองสีนี้ เนาะ ขออนุญาตยังไม่สวอชละกันนะคะ ก็แพ็กเกจชอบมากคือแพ็กเกจเล็กๆ พกพาไปง่ายแล้วก็เบานะคะ แล้วก็ถูกด้วยที่สำคัญ pigment แน่นติดทนใช้แล้วลองแล้ว work ค่ะ ที่เหลือเป็นของแถมนะคะ ก็ได้กระเป๋ามาอีกแล้ว1ใบ พร้อมกับ cotton pad นะคะ 1 กล่อง มี emulsion มี clear mask มีสบู่ถูตัวนะคะ ใช้ดีมากขอบอกเลยทีนี้ ได้ cotton pad มาอีก2กล่องนะคะ ที่เหลืออันนี้เป็น น่าจะเป็น Complete Harmony เป็นอะไรล่ะ Primer นะคะ ให้ไปลอง แล้วก็ แวะเอาการ์ดที่ได้มาค่ะ ที่เขาส่งมาที่บ้านไปแลก Bioderma เอ้ยไม่ใช่ดิ Biotherm นะคะ Light Plankton Mask ตัวใหม่ของเขา ในไซส์ 5 ml ก็มาลอง แล้วก็ทีนี้ชแวบผ่าน อะไรนะจำชื่อแบรนด์ไม่ได้อะสำลีที่เขาว่าดีนักดีหนา เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ <laughs> รู้สึกว่า EVEANDBOY จะขายแบบถูกมากนะคะ แต่ที่ช็อปเขาขาย 200 เนาะไปลองขอมาลองเล่นดู เพราะว่าไซส์จริงหมดไม่มีขายนะคะ ก็เลย ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็เดี๋ยวไว้ค่อยลองลองดีแล้วค่อยว่ากัน โอเค ส่วนอีกหนึ่งถุง Sanrio นะคะ มีชแวบชาแนลเข้ามา1ชิ้น เป็นอะไรนั่นหรือ แน่นอนค่ะ วันนี้เห็นไหมว่า ใครที่ตาม AP ก็จะเห็นว่าเราไปแว็ก คิ้วมานะคะ คือจะบอกว่าไง ไปลองแว็กที่ Benefit นะคะเผอิญไปซื้อ เขาเรียกอะไร เอาง่ายๆ step เรา <laughs> ยังขาดนะคะ ก็เลยไปซื้อตัวChanel Le Sourcil เหรอ The Chanel นะคะ Perfect Brow ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ตกแต่งคิ้วนะคะ อันนี้ถามว่า love ไหม แน่นอนค่ะ มันมาในตลับแบบนี้ พร้อมกับ วิธีการใช้ แล้วก็สีที่ AP ได้มาเป็นสี เบอร์ 20 นะคะ สีเข้ม เขาก็มาพร้อมกับ มีแหนบ สีเข้มแล้วก็มีแปรงมี ต่างๆ นานาของเขาเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บ มี อุ้ย ร่วงไม่เป็นไร มีแปรงแบบนี้ไว้แบบ นะ แล้วก็มีแปรงหัวตัดเล็กๆ เอาไว้ถมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดู น่ารักมากที่สำคัญมี แหนบชาแนลน่ารักอ่ะ อันเล็กๆ นะ แต่วันนี้เข็ดมากเลยเจ็บมาก คือไปแว็กที่ Benefit นะคะ แล้วแบบเขาจะใช้แหนบแต่งคิ้วอะ คือเจ็บมากจริงๆ คือแบบ <laughs> นะ ก็เลย เจ็บแล้วคงไม่กล้าไปทำ แต่มีคนบอกว่ามันก็ครั้งแรก เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ชินเองนะคะ ก็ วิดีโอเต็มแล้วต่อ part 2 เลยละกันเนาะ